สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวสั้นๆนะครับ ก็ไม่เกิน สาม นาที วี เอ็กซ์ เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวนี้โมเดลเทียบรุ่นกับปืน GLOCK สิบเจ็ด ดับเบิลยู อี ไต้หวัน แต่ตัวนี้เป็นงานจาก เอ ดับเบิลยู เป็นผู้ผลิตนะครับ รีวิวขนาดน้ำหนักความเร็วกระสุนแบบคลิปยาวๆ ถอดข้างในให้ดูไส้ในแกะวิเคราะห์กันผมทำลง YouTube ไปแล้ว เพื่อนๆลองดูคลิปยาวได้นะ ประมาณ สิบ กว่านาที แต่ตอนนี้ก็ทดสอบขนาดน้ำหนักความเร็วกระสุนแบบสั้นๆให้นะฮะ ตัวปืนเป็นตัวแต่งจากโรงงานมาแล้วนะครับ ลายด้ามสวยๆ checker หลังแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็มีจะงอยงอนๆสวยๆแบบนี้นะ เวลายิงก็จับกระชับมือดีนะครับ แล้วก็รางติดอุปกรณ์เสริม มีตัวทุกรุ่นที่เป็นรุ่นนี้นะ วี เอ็กซ์ นะ ก็จะมีตัว safe อยู่ด้านหน้าไกเหมือนกับปืนเนี่ยเหมือนกับปืน Glock ดับเบิลยู อี นะครับ ดันเข้ามาก็จะเป็น safe ไกเหนี่ยวไกไม่ได้นะครับ ถ้าใครเราไม่ต้องการให้ใครมายุ่งกับปืนเราเราก็ safe ไว้ก็ได้นะครับ ถ้าเราปลด safe เราก็เลื่อน หาอะไรแบบเนี้ยมาดันนะครับ ไขควงหรือว่าแหนบก็ได้ประมาณนี้นะครับลำกล้องนะครับลำกล้องไม่ได้เจาะรูตรงเป็นคอมไม่ใช่นะ เป็น port นี่ไม่ใช่นะ แต่มันเจาะแค่สไลด์ให้ดูสวยๆ แล้วก็แต้มจุดเฉยๆนะ แล้วก็มีโลโก้ เอ ดับเบิลยู นะครับ ศูนย์หลัง ศูนย์หน้านะครับ ด้านขวาของตัวปืนก็กัดลายสไลด์สวยๆ มี checker หน้า checker หลังนะครับ ฝั่งนี้ก็มีกัดลายเหมือนกันสวยๆนะครับ แล้วก็ไกเป็นไกแบบสองชั้นนะ เหนี่ยวไกไม่เต็มก็ยิงไม่ได้นะครับ ราคาปืนอยู่ที่ สี่พันสองร้อย บาท หนึ่งปืนหนึ่งแม็ก แบบนี้นะ สี่พันสองร้อย ซื้อแค่ปืนค่าส่งร้อยเดียวนะครับ อยู่ในโมเดลของ GLOCK ดับเบิลยู อี ภายในใช้อะไร GLOCK ดับเบิลยู อี ได้ จัดชุดอุปกรณ์พร้อมเล่นมีแก๊สลูกซิลิโคน speed load เซตนี้ สี่ ชิ้นนะ แก๊สลูกซิลิโคน speed load บวกไปอีก แปดร้อย ตัวนี้จบที่ ห้าพัน บาท ชุดพร้อมเล่นรวมส่ง งานไต้หวันสไลด์โลหะนะครับ อ่ะ น้ำหนักโดยรวมของตัวปืน มีแก๊สมีลูกแล้วนะ เจ็ดห้าสี่ อ่ะ เจ็ดห้าสี่ ความยาวลำกล้องจะอยู่ที่ สี่ นิ้วครึ่งประมาณ สิบเอ็ด เซนนะครับ อ่ะ ความแรงปืนมา ขึ้นลำแล้วมาดูกันครับ ตัวนี้เป็นลูกสูบแต่งนะครับ ลูกสูบแต่ง ลูกสูบแดง ยางฮอปแดง ยางปากแม็กแดงแบบนี้นะ เป็นของแต่งจากโรงงานเลยนะครับ ความแรงก็อยู่ที่ สามร้อย บวก โอ้ สามร้อยสามสิบสี่ นะ ถือว่าแรงนะ สามร้อยสามสิบสาม อ่ะ สามสามสอง ประมาณนี้นะครับ recoil ค่อนข้างยิงค่อนข้างดีเลยแล้วตอนนี้นะ ส่วนหน้าส่วนหลังจัดง่ายมาก อ่ะ ตัวปืนเซ็ตพร้อมเล่นจบที่ ห้าพัน บาท ซื้อแค่ปืน สี่พันสองร้อย บวกค่าส่งร้อยหนึ่งเป็น สี่พันสามร้อย นะครับ และเราวันนี้เรามีเป้า ตัวละ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท e-shooter นะครับ อันนี้เป็นรุ่นแบบล้มแล้วลุกขึ้นมา ยิงโดนแล้วเปลี่ยนสีนะครับ แล้วก็มีรุ่นแบบบลูทูธสามารถโหลดแอปใช้บนมือถือได้นะครับ ตัวนั้นก็มีเกมให้เล่น สาม สี่ สาม สี่ แบบนะ แต่อันนี้เรามาดูตัวนี้กันก่อน มาดูตัวนี้กันก่อนนะฮะ ล้มลงไปแล้วลุกขึ้นมานะครับ แบบนี้นะ ผมเคยเอาไปตั้งถึง ห้าสิบ เมตรก็ยิงยิงได้นะครับ ยิงโดนแล้วมันก็ล้มแบบนี้ครับ มันง่ายฮะ พอยิงโดนแล้วมันก็เปลี่ยนสีให้ แบบนี้นะเห็นไหมประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ซื้อไปเล่นได้นะครับ ทั้งปืนทั้งทั้งปืนทั้งเป้านะครับ ประมาณนี้ อ่าครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกัน